สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแชร์ประสบการณ์ปริ้นการ์ดปริ้นการ์ดงานศพนะครับ เครื่องถ่ายเอกสาร xerox ห้าสามสามห้า ปริ้นการ์ดงานศพในกรณีที่ ถาด ถาดสามถาดป้อนมือถาดห้าขอโทษครับพูดผิดครับ เพราะว่าเครื่องนี้มี สามถาดครับผม ถาดที่หนึ่งถาดที่สองส่วนถาดที่สาม สี่ไม่มีนะครับ ถาดที่ห้าในกรณีที่ถาดที่ห้าป้อนมือบายพาส ใช้งานไม่ได้นะครับ แล้วทีนี้ จะปริ้นการ์ด งานศพอย่างไรล่ะครับผม ถาดที่ถาดที่หนึ่งก็เป็น เอ สี่ paint ลายตั้งถาดที่สองก็เป็น เอ สี่ paint ลายนอนนะครับ ก็ ง่ายๆนะครับผม ให้เราเลือกถาดที่สองนะครับ ดึงถาดที่สองออกมาครับ แล้วก็ นำกระดาษ เอ สี่ ออกครับผม นำกระดาษ เอ สี่ ออกมาวางไว้ก่อน แล้วทีนี้เราก็ใส่การ์ด ใส่การ์ดเข้าไปเลยนะครับ ให้ใส่ด้านนี้นะครับ ด้านลายนอนนะครับ ทำไมไม่ใส่ด้านลายตั้งอะครับก็ก็เพราะ บางที การ์ด การ์ดลายตั้งนี่ครับเขาอ่านไซส์ไม่ได้ครับ อ่านไซส์ไม่เจอครับ เพราะว่า เพราะว่า ความกว้างของการ์ดไม่ถึงครับ ไม่ถึงไซส์กระดาษแล้วทีนี้ปริ้นก็ติดปริ้นก็ติดปริ้นก็ติด นะครับผมเขาอ่านไซส์ไม่ได้ครับผม เขาอ่านไซส์ได้ เป็น บี ห้า แต่ขนาดกระดาษไม่ได้นะครับผม กระดาษก็จะติดนะครับ ให้เราใส่ด้านนี้นะครับ ให้เราใส่ด้าน ด้านลายนอนครับ แล้วก็ชิด แล้วก็เลื่อนบีบบีบบีบแล้วก็ชิดเข้าไปครับผม ครับ แล้วก็ เลื่อนเข้าไปครับอ่าผมจะลองถาดหนึ่งด้วยนะครับ ผมก็จะเอา เอ สี่ ลายตั้งออกอ่ะผมวางไว้ตรงนี้ก่อน แล้วผมก็หยิบการ์ดมา ใส่อ่าบีบแล้วก็เลื่อนออกนะครับ ชิด ทำไมผมถึงให้เลือกถาดสองนะครับ เพราะว่าถาดสองเขาให้ความหนาของกระดาษมานะครับอ่ะอันนี้ถาดที่หนึ่งนะครับ นี่ถาดที่สอง เอาทีนี้เขาก็จะถามครับนี่เทหนึ่ง เทหนึ่งที่เราใส่เข้าไปตะกี้นี่ครับผม อ่าผมก็จะเช้ง พอเช้งเสร็จนี่ครับ เขาให้หนาสุดแค่ ร้อยห้า จี เอส เอ็ม ครับผมประมาณว่าให้หนาแค่ร้อยห้าแกรมครับ หนาสุดๆแล้วครับนี่ครับ ไม่เจอแล้วครับ ถ้าถามว่าเอาตรงนี้ได้ไหม มันก็ได้อยู่ครับ แต่บางทีหมึกมันจะลอกครับหมึกจะลอกออกจากการ์ดครับ เราก็ save ครับผม แล้วก็ confirm อีกทีนึงครับผม แล้วทีนี้ ถาด Tray สองนะครับ นี่ครับเช้งครับผม พอ Tray สองพอผม สามเหลี่ยมล่างตรงนี้นะครับ นี่ไงครับเขามีให้ ความหนา ถึงร้อย ถึงขอโทษครับถึงสองร้อยสิบห้า จี เอส เอ็ม นะครับประมาณ card stock สองร้อยสิบห้าแกรมนะครับ หมึกก็จะเกาะติดกับกระดาษครับผม ผมถึงให้ใช้ Tray สองครับ ในกรณีที่ถาดห้าใช้ไม่ได้นะครับ เราก็เลือก Tray สองเลยครับจากนั้นเราก็ save เลยครับแล้วก็ confirm ครับผมจากนั้นเราก็เลือกไปที่ถาดสองครับผม ถ้า เราถ่ายเอกสารใช่ไหมนะครับ เราก็วาง ต้นฉบับ ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ เราก็วาง ถ้าเราถ่ายเราก็วางต้นฉบับที่เราสร้างขึ้นมานะครับ นี่ครับ เราก็วางเลยครับ จากนั้น เราก็เลือกแล้วก็ ถ่ายสตาร์ทได้เลยครับ อ่านี่คือถ่ายนะครับแต่ผมจะเอาจริงเลยนะครับการ์ดนี้ใช้งานจริงถ่ายถ่ายงานจริงเลยนะครับผมก็จะไปที่หน้าคอมพิวเตอร์เลยนะครับผม พอผมมาถึงหน้าคอมพิวเตอร์นะครับ ที่ไฟล์งานนะครับเราก็ไปที่ไฟล์เพื่อที่จะไปปริ้นสั่งปริ้นเลยนะครับผมอ่าแล้วก็เข้าไปที่พิมพ์ แล้วก็ให้เรามาที่คุณสมบัตินะครับ พอมาที่คุณสมบัติก็ให้มาที่สามเหลี่ยมขีดนี้ครับ แล้วก็ ไปที่ Tray สองครับ หรือ คอมพิวเตอร์บางเครื่องเขาก็จะมีให้ประมาณนี้เลยครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะโฟกัสกล้องซูมกล้องนี่ครับเขาก็จะโฟกัส <laughs> ขอโทษครับเขาก็จะมีมาให้เลยว่าประมาณว่านี่ครับ ที่เลือกที่เลือก นะครับผมแต่ถ้าจะให้ดีก็มาที่นี่เลยครับ select by Tray แล้วก็มาที่ Tray สองครับผม จากนั้นเราก็มาตรวจสอบดูอีกครั้งหนึ่งว่าถูกต้องไหม ถูกต้อง paper Tray สอง บี ห้า อ่านี่ครับ ขนาดมิลลิเมตร อ่าถ้า เป็น บี ห้า ก็จริงแต่ความหนายังไม่ได้เราก็กดกดกลับไปนะครับผม กดกลับไปให้ให้เรามาเลือก ตรงนี้นะครับ ที่เขาเป็น card stock ที่ผมตั้งไว้ตะกี้นี้ครับให้เลือกตรงนี้แทนนะครับ อ่ะกดเลือกเลยครับผม จากนั้นแล้วก็โอเคเลยครับ จากนั้นให้เราสั่งพิมพ์เลยครับ ครับผม อ่ะผมจะไปที่หน้า เครื่องถ่ายเอกสารนะครับ นะครับผมใส่อย่างละหนึ่งแผ่นนะครับ ถาดที่หนึ่งกับถาดที่สองครับผม เป็น บี ห้า เหมือนกันครับ บี ห้า Custom กับ บี ห้า Card Stock นะครับ อ่านะครับเขาก็จะดึงถาดสองให้นะครับ งานก็จะออกมา เรียบร้อยเลยครับ สวยงามคิดตังได้ครับผม อ่า แล้วเราก็ลูบดูมันก็จะไม่ลอกนะครับผม สำหรับ ผู้ที่ไม่รู้จริงๆนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ผมก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับผมพอปริ้นเสร็จนะครับปริ้นได้แล้ว ผมก็จะกลับมากระดาษดังเดิมนะครับ เพื่อให้ลูกค้าทดลองทำงานจริงเลยนะครับ จาก บี ห้า Card Stock ผมก็จะกลับแล้วก็ บี ห้า Custom ผมก็จะกลับมาเป็น เอ สี่ เหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะให้ลูกค้าลองทำเองเลยครับ ผมก็จะเอาการ์ดออกนะครับ การ์ดดีๆใช้งานจริงๆเลยนะครับ ทีนี้ สมมุติว่า ลูกค้าทำงานเองแล้ว ผม ไม่ได้อยู่หน้างานแล้วด้วยนะครับ ลูกค้าก็จะได้สามารถทำงานเองได้นะครับ นี่คือผมกลับมาปกติดังเดิมแล้วนะครับ คือ เอ สี่ ลายนอนหรือบางครั้งลูกค้าใส่กระดาษใหญ่ เอ สาม นะครับ ก็ก็ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ เลือกได้ครับ เลือกได้ครับ อ่าผมก็จะกลับไปดังเดิมนะครับ ผมก็จะเช้ง กลับไปที่ กลับไปที่ เอ สี่ นะครับ อ่าอันนี้ผิดนะครับ Custom เอ สี่ เดี๋ยวผม ต้องดึงออกแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่นะครับ เช้ง นี่ไงครับ ผมต้องเลื่อนขึ้นไป หา paint เลือก paint Auto Detect Save Confirm นี่ไงครับ กลับมาเป็น เอ สี่ เอ สี่ ลายนอนหรือ เอ สี่ อาร์ นะครับ อ่า ทีนี้ผมจะให้ลูกค้าทำเองเลยครับผม อ่า สมมุติว่าลูกค้าไม่ได้ถ่ายเอกสารเอกสาร เอ สี่ แล้ว ไม่ได้ย่อขยายลง เอ สอง แล้ว ไม่ไม่ได้ย่อขยายลงถาดที่สองแล้ว ไม่ได้ใช้ จะใช้ปริ้นการ์ด อ่า ผม confirm นะครับ อ่า ผมจะให้ลูกค้าทำเองนะครับผม ครับผม เลื่อนออกมาสุดๆได้เลยครับ ไม่หล่นครับ นี่ ถ้าไม่ยกแล้วก็ไม่เอียงซ้ายเอียงขวาไม่หล่นนะครับ อันนี้ใส่ถาดที่สองเลยนะครับ บีบบีบครับ ครับ ใช่ครับผม บีบให้ชิด อ่า ใช่แล้วครับ ปึ๊บ อ่า ทีนี้เขาก็จะถามครับ แล้วก็เช้ง แล้วก็เลื่อนสามเหลี่ยมล่างลงมาครับ เลือกความหนา นี่ไงเลือกแล้วครับ อ่า แล้วก็ save อ่า แล้วก็ confirm เสร็จแล้วครับ เลือกถาดสองไว้เลยก็ได้ครับ โอเคครับ ไปที่ จากนั้นเราก็มาที่คอมพิวเตอร์นะครับ อ่า ลูกค้าทำงานจริงเลยครับ มาที่ไฟล์ มาที่พิมพ์ แล้วก็มาที่คุณสมบัติเครื่อง ครับ แล้วก็ Tray สอง อ่า แล้วเราเราก็มาดูนะครับ นี่ยังยังยัง ยังไม่ขึ้นกระดาษใช่ไหมครับ อ่า ให้เราเลือกเลือกใหม่ครับผม ยังไม่ขึ้นกระดาษความหนาของกระดาษครับ นี่ครับเขาจะอยู่ตรงนี้ครับ ใช่เลยครับผม ครับ อ่า แล้วทีนี้ก็โอเคครับผม จากนั้นก็พิมพ์ได้เลยครับ ใส่จำนวนใส่จะเอาเท่าไหร่นะครับผม อ่า ไปที่ห้าสิบนะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับผม ในกรณีปริ้นกระดาษการ์ด งานศพนะครับผม ถ้างงหรืออย่างไร ไม่เข้าใจยังไงผมต้องขออภัยนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ ขอบคุณนะครับผม ผม เสร็จแล้วครับ ออกมา ใช้งานจริงได้เลยครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
แต่มันเข้าไม่เพิ่น